สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวพามารับชมงาน ขึ้นโครงหลังคานะครับ เป็นงานอเสนะครับ แล้วก็วางเพจนะครับ เราวางเพจแล้วแล้วก็ขึ้นโครงอเสนะครับ นี่เป็นงวดที่สามนะครับ งวดที่สองคือกออิฐนะครับ นี่เป็นงานธนาคารนะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศงานทำโครงสร้างหลังคาหลังนี้กันครับ
แล้วเขา หนูไหวแต่เพื่อนก็มั่วๆคอมเมนต์มั่วประมาณว่าบ้านเขา
อืม นี่กำลังเดินอเสนะครับ นี่ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่หัวเพจเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาใส่ ตัว นอนซิงค์นะครับ หัวเสานะครับ เขาเพิ่ง ต้องเดินเหล็กด้านนอกก่อนนะครับ พอเดินเหล็กด้านนอกเสร็จก็จะเดินด้านในนะครับ เดินอเสครับก็เดินตัวยาวแล้วก็ตัวเมน รอบบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเหลือตัว หัวเสาด้านในนะครับ จะเหลือช่วงหัวเสาด้านใน ส่วนใต้เพจครับเราจะเอานอนทิ้งมา กอก ทีหลังนะครับ หลังจากที่โครงหลังคา แล้วเสร็จนะครับ อันนี้เป็นเหล็กที่ทีมงานต่อเอาไว้เพื่อที่จะขึ้น ตัวภายในนะครับ ตอนนี้กำลังหา ขนาดนะครับ หาระยะนะครับเพื่อที่จะ หาตัวระยะดั้งนะครับ แล้วก็ตัว พาดนะครับ ตัวอาเสหน้าบ้านนะครับ ว่าสองมุมนี้นะครับ กับมุมนี้มันตรงกันหรือเปล่า แล้วก็มุมด้าน ข้างบ้านนะครับ ว่าเท่ากันไหมนะครับ
ข้างหลังเลยเด้อ ลูกเรียนนี่
อากาศดีครับ ร้อนอบอ้าว ไม่มี ฝนนะครับ ไม่มีแดด แต่ว่าอบอ้าวครับ ร้อน
ไปไป เอาขึ้นไปไว้ไปกันนะ ว่าบ่เฮ็ดซอยเฮ็ดซอยเขาใส่ก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวลงสิอยู่กลางให้
นี่เป็นเหล็กที่เราพ่นเอาไว้นะครับ เหล็กที่จะขึ้น โครงหลังคานะครับ มุกหน้าบ้านเราครับก็จะมีเสาดั้งขึ้นนะครับแล้วก็มีตะเข้นะครับ ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามแล้วก็ตัวสี่ตัวสี่จะพาดด้านนี้นะครับ จะเป็นมุกอยู่สามมุกนะครับ มุกหน้าบ้าน ขึ้นโครงแล้วก็จะเห็นภาพนะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาระยะนะครับที่มันกำลังหาระยะที่จะใส่อาเสนะครับ มุกหน้าบ้านนี้ก็จะเป็นปัญญานะครับปัญญามุมตรงอย่างนี้นะครับ ตะเข้ก็หักออกใส่มุมเสานะครับ ส่วนตะเข้ ตะเข้ตัวนี้นะครับกับรางน้ำก็จะไม่เท่ากันจะไม่เหมือนตะเข้ตัวนี้กับรางน้ำตัวที่อยู่กับช่างสวัสดิ์นะครับ นี่ นี่ตะเข้มาตรง ตรงนี้นะครับแล้วก็รางน้ำตรงช่างสวัสดิ์ก็จะขนานกันแต่ด้านของช่างเอี่ยวจะไม่ขนานกันเพราะว่ามุมมันจะแคบกว่านะครับ เป็นบรรยากาศ งานขึ้นโครงอาเสนะครับ
สองเจ็ดสี่
หลังจากที่ตัดอาเสเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราวัดนะครับที่มันก็จะมาเชื่อมพอกนะครับเชื่อมพอก ตัวเชื่อมนะครับอาเสตัวด้านหน้านะครับ นี่ช่างสวัสดิ์ก็กำลังเชื่อมนะครับ ช่างใสก็กำลังเชื่อมแน่นนะครับตอนนี้นะครับนี่
มันดังที่ดีพันนี้เลย
ก็หลังคา
ไม่เกี่ยวมันดัง
ส่งปัญญาหลังนี้นะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับต้องใช้เวลาในการขึ้นโครงนะครับ อย่างน้อยๆนะครับสี่ สี่วันนะครับ อากาศร้อนนะครับ
ดังอยู่ที่มันหันตายที่ต้องวาไปสั่นที่พันนี้เลย
เชื่อมพอกเชื่อมแน่นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นทีมันก็จะเกาะอิฐขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปชนอเสนะครับตรงนี้ เพราะงวดงานธนาคารเขาให้ก่ออิฐก่อนนะครับเราก็เลยทำงานยากนิดนึงนะครับ
แล้วก็ว่าตายสองหลังที่แรก ที่เดียนกับว่าตายสอง ตายสองเพราะกับลูกสาหัส
ส่วนมุกหน้าบ้านนะครับก็จะทำเป็น เป็นห้องเป็นห้องไปนะครับเชื่อมต่อนะครับ ตัดมุมสี่สิบห้าองศานะครับ ตัวไหน
มันมีสองตัวที่หันของตั้งได้
ใส่กระได แมน
เจ้าคือหลายอย่างเนี่ยกระทืบกบเหล็กอยู่ไว้ไหนสั่น
ได้อีกแล้วเจ้าก็หลายเรื่อง
ใส่เลยดึงแข็งแรง
เอาสองหุนมาให้ก่อนแม่จักสองสามหุนแม่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดินแปรนะครับ นี่ เดินแปรรอบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำการ ขึ้นเสาดั้งนะครับ ขึ้นเสาดั้ง แล้วก็ใส่ตะเข้นะครับจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เดินจันทันนะครับแต่ว่าจุด สำคัญก็คือ ดั้งแล้วก็ตะเข้ แล้วก็ตะเข้รางน้ำนะครับ นี่เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ งานเสาดั้งนะครับ นี่ รอยเชื่อมรอยต่อเราก็จะมาเก็บสีภายหลังนะครับ ก็จะเหลือตัวเสตัวนี้ตัวนึงนะครับนี่ มุมนี้มานี่ครับ เหลือตัวเดียวนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศด้านบนครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเหลือ ตัวเสตัวเดียวครับตัวนี้ครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานเสก็สำคัญนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะก่ออิฐให้มาชนกับตัว อาเสของเรานะครับหรือว่าท้องอาเสนะครับก่ออิฐเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็จะก่อวันนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นงาน เดินเหล็กอาเสโครงสร้างหลังคานะครับ งานเดินเหล็กอาเสโครงสร้างหลังคาครับฝากผลงานของทีมงานเราไว้ด้วยนะครับฝากติดตามผลงานหลังนี้ไว้ด้วยนะครับว่าจะเป็นหลังคาทรงแบบไหนอย่างไรนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดที่เป็นช่างแล้วพอเห็นเดินอาเสแบบนี้แล้วก็พอจะนึกภาพออกแล้วนะครับว่าหลังคาเราเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็ฝากผลงานของผมและทีมงานของผมไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ